รีวิวแก้วน้ำนะครับ เก็บความเย็นเป็นแก้วน้ำสแตนเลสครับผม ตอนนี้ผมซื้อชาเย็นมา เขาแยกน้ำแข็งมาให้ ผมจะเอาใส่แก้วที่ผมซื้อมานี่นะครับผมราคาประมาณ100กว่าบาทเอง ลิงก์สั่งซื้อผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับสำหรับคนที่ ทานชาทานน้ำนะครับผมใส่น้ำแข็งจะเย็นทั้งวันเลยครับผมโอเคเราไปใส่น้ำแข็งกันเลยครับลิงก์สั่งซื้อแปะไว้ในคลิปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดออกมานะครับเขาจะมีหลอดดูดเป็นแบบสแตนเลสให้เลยนะครับ แข็งเลยนะครับผม หลอดดูดแบบสแตนเลสเลยล้างก็ได้นะครับเสียบหลอดตรงนี้หรือว่าจะแบบเปิดยกดื่มก็ได้แบบนี้นะครับผม เวลาเปิดก็ไม่ยากนะครับเปิดตรงนี้ ขึ้นมานี่นะครับผม ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็น้ำแข็งใส่ นี่เป็นน้ำแข็งอันนี้ผมซื้อชาพยอมมานะฮะ เดี๋ยวเปิดใส่ก่อน โอ้โห ชาเต็มเลยนะฮะ นี่แหละเก็บน้ำความเย็นได้ดีมากๆนะผมก็เอาชาเย็นเข้าใส่ <laughs> แล้วแต่เรานะเก็บน้ำเย็นก็ได้นะครับเป็นชาเป็นเครื่องดื่มกาแฟก็ได้เนาะตอนนี้ผมคลิปนี้ผมเป็นชาเย็นแล้วกันนะครับ ใส่เลย เหมือนจะเยอะนะเนี่ยเว้ยเกือบพอดีเลยล่ะ พอดีเลยท่านผู้ชม พอดีเลยครับผมแก้วนี้พอดีกับแก้วที่เขาให้มาเลยนะ แล้วผมก็ใส่มุกด้วยแต่ว่าอันนี้ผมก็จะไม่มีมุกเนาะเพราะว่าถ้าใส่มุกเนี่ยมันจะดูดไม่ได้ ถ้าใส่มุกต้องใช้หลอดแบบนี้แทนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ โชว์แค่นี้ก่อนเนาะจะลองดูว่าโอเคไหมนะครับผม ปิดฝาเหมือนจะเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวดูดออกนิดนึงก่อน ชาอร่อย นี่อยู่เลยนะครับอยู่เลยนะครับผม ที่สำคัญราคา100กว่าบาทเองนะผู้ชมเก็บความเย็นได้ทั้งวันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลองทิ้งไว้สักครู่หนึ่งว่าจะเก็บน้ำแข็งได้ดีหรือไม่นะครับโอเคเดี๋ยวรอตั้งทิ้งไว้สักครู่นะครับผม โอเคท่านผู้ชมปรากฏว่าแก้วสามารถเก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยครับราคาก็ไม่แพงด้วย100กว่าบาทเองเดี๋ยวลิงก์สั่งซื้อจะแปะไว้ในคลิปนะครับของดีใช้ดีบอกต่อกันแบบนี้กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ อร่อยเหมือนเดิมน้ำแข็งไม่ค่อยละลายท่านผู้ชมเยี่ยมมากฮะ